เห็นเจ้าขับรถมาฮอดเจ้า
สำบายดีพี่น้อง พ้อกันแล้วคือเก่าเหมือนเดิม เบิ่งลูกๆ ผู้ขายอยู่ เอา พี่ใหญ่เอาอันอิหยังมาให้เกาะ
ขนมจีนครับ
ขนมจีน อ๋อ
ขายกับข้าว ขายกับข้าวอยู่นี่
เออ
ตลาด
หลายปานใดล่ะ นี่ปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาลงนี่รถเพียงละเท่า
ว่าไปทางรถเฮา
ไปทาง
อ๋อ ขอบคุณครับ
ขนมบัวเนี่ย ขายขนมบัว เข้าใกล้แต่เข้าใกล้เหมือนแล้ว
ขอบคุณ
เอามาส่งนะจะ
ขนมดอกบัว
ขนมฟักบัวห่อนๆ อยู่เด้นี่
ห่อนๆ เลย
กระต่ายนี่ให้เลยติดกระต่าย
ให้ไปเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
โอ้ย ผู้น้อยๆ บอกไปแล้ว ไปแล้วอยู่
ว่าสิพากันชวนกันไปหาแนวกินพอดี
บ่
ก็ยังจะซื้อหยังเนาะ แต่เราบ่ายแล้วนะ
มันบ่ายแล้ว
บ่ายแล้ว กระทะมันจะไหลไปไหนเนาะ
ผู้เลี้ยวทีมงานผู้ถ่ายกิน
หลายว่าที่เรียกอะ
ผมบ่ซื้อตัว
บ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวลอตเตอรี่ เอ้า มันนอนรถได้ เขาขึ้นรถได้วะ
ขึ้นไปเปิดอะไรเหรอ
บ่
ได้ล็อก
ได้ล็อก พากันนอนแล้วกัน
ดีมันแต่ไอ้พวกมันดับนำได้
แต่ยังว่า
ได้ทันก็ทันแล้ว
บ่ ไอ้พวกมันนำได้ ภาษากันได้ไอ้พวกน่ะ
นำได้กันผู้บ่เก่งก็บ่ได้เด้
เก่งกันนำบ่ได้
เทิง เทิงบ่ใจก็บ่กล้านำเด้ เพราะว่าหยังอะที่มันจักว่าถิ่นเขาเนาะ
แม่น
ไปฮอดก็เสี่ยงอยู่เด้ว่าไป
ผมมาเดี๋ยวใหญ่น้อยอะนะ
นอนอยู่ในห้องก็ยังเขาลอยเข้าไปเอา
ครับ
นับภาษาอีหยัง
ว่ามันหยังเด้ อั่น ไปแล้วนี่หาไปเจอเป็นแก๊งเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มก็สิบ่กล้าถามเขาเด้ แต่นี่พอดันเสี่ยงไปแล้วครับ เออ
ตอนแรกกันพวกเราลอยๆ ไปทางเนี้ยตอนแรกกันอะ
จ้ะ
ครับ
ก็จะเสื้อไปเสร็จแล้วก็ซื้อเมื่อหมอ
จ้า
บ่ได้เบิ่งดอกที่จะขายของ แต่ของผมติดต่อนะ ตัวจะเป็นของอย่างนั้นบ่ทัน
มันถึงลูกค้าบ่ได้ จ้ะ เพราะว่าเขาเอาไปขายเขาไปส่งเขา
มื้อมา อยู่บ่อขยะก็ยังไป ผมที่เอาบ่ได้
อ่ะ ขอบคุณหลาย มื้อแลงจังพ้อกัน เอาเสื้อมาให้เซ็น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมมีอย่างให้ลุงกิน
เออ ตัวนี้ ซ้ำนี่ก็ดีสุดเลยพี่น้องครับ
ผู้ใหญ่ได้
รจนา
รจนามานำ
รจนาบ่ได้มา เพราะรจนาเพิ่นเป็นคุณนายแล้ว
แม่เพิ่นไปอิสราเอลกันเลยได้อยู่นำลูก
เอ้า ยังไปได้อยู่บ่
เขาเรียกเอาคนงานเก่าไหมครับ บ่แม่นคนงานใหม่เด้ คนงานเก่า
เขาหวังเอา
นายเก่าเอิ้นแล้วได้ไปอยู่
ครับ
เจ้านายเก่า
เขาเดินเรื่องเลยเอิ้น คันแม่นเอิ้น เว้ย เขาว่าบ่พอ 10 มื้อเนาะ โทรมาบอกกัน
ไปเลย
สิไปคือบ่ไป เขาถามแค่นี้เด้
จ้ะ ว่าสิไปบ่ไป
เห็นประยุทธ์ประยุทธ์ลูกสาวใหม่ยันเย็บสุดบอกว่า โอ้ย เห็นอยู่เมื่อคืนเนี่ยเบิ่งอยู่
แม่นยังถึงจะเลยตุนเนาะ
ก็เห็นตุงอิงใส่เนาะ ก็เห็นตุงอิงใส่
ไว้อุ้งอิงก็จนไห้พู้นแล้ว
ให้เห็นอยู่อิงเบิ่ง
เออ
ผมก็เบิ่งแต่พุ่นละที่ว่าเบิ่ง
น่าสิเอา บอกก็เว้าเนาะ เป็นบทเรียนเด้ เพิ่นเป็นไอดอลมันบ่ อุ้งอิงเป็นไอดอลแล้วบัดห่านี่ อันไหนที่อุ้งอิงผิดพลาดนี่จะต้องของทอง
มาแก้
พลาดเด้
มันบ่ได้อยู่อั่นน้ำฮักแพงบัดนี้ ผู้จัดชุดให้ใส่พุ้นอะ
ก็ว่ามันงามแล้วเนาะ
อ้วนขึ้นบ่อุ้งอิง ผมว่าอ้วนขึ้นนะ
อ้วน อ้วน
อ้วนจนใส่ชุดเก่าบ่ได้พุ้นแล้ว
ชุดเก่าบ่ได้ อ้วน อ้วนอ้วนเด้ผมว่า แต่ตัวน้อยๆ อยู่
สาวน้อย 100 ชุดใส่เดือนนี้เหลือพอ 10 ชุดบ่บุ
อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นแฮง แต่ว่าคันนางสูงกว่านี้ก็สิงาม
บ่สูงดอกเท่านั้นล่ะ หมดแล้ว
ก็เซาใหญ่แล้ว <laughs> เซาสูงแล้ว
หมดแล้ว ก็สิได้ส้นสูง
เฮ็ดได้ ได้แล้วนะ ใส่ส้น
สั่ง
สูงเอา สั่ง ย่านนั่น ย่านนางอ้วนแล้ว
สั่งเสื้อ
เตี้ยจังซี่แม่แม่
เมื่องานบุญกฐินมันก็สั่งเสื้อบ่ได้ เข้าบ่ได้เลย มันก็ลมบ่ได้อีก เสียดายสุด เสื้อมันเป็นบุญนะเพิ่นนี่หว่า
เอามื้อวานผู้ใดว่าสิเอาอันนั้นมาให้นางเซ็นได้เซ็นบ่ผู้ บัตร
บ่เห็นเซ็นอยู่เด้เมื่อคืนนี่
เอ้
นางเซ็นอยู่เด้เมื่อคืนนี่ เห็นในปวดแต่มีเห็นนางเซ็นอยู่แต่ประมาณ 20 ใบนี่ล่ะ
ครับ
ก็มีความเชื่อคือว่าแหละเนาะแม่
โอ้ย ผมก็เชื่ออยู่
ผู้เพิ่นเอาไปผู้แล้วเพิ่นได้ผล มันก็เพิ่นก็เชื่อ
มันบ่แม่น บางเทื่อผมขายของเนี่ย ผมบ่บวช ผมอธิษฐานในใจแล้วว่า อุ้งอิง ขอแล้วขายดี แป๊บเดียวมันก็หมด บางเทื่อมันว่าเฮาบ่เชื่อ เฮาก็เชื่อ บ่ได้ว่าว่านั่นดอก
คันว่าบ่เชื่อมันเพิ่นได้ผล เพิ่นก็เชื่อตัวแม่นบ่พ่อ
เออ
สิว่าอุปโลกน์มันก็บ่แม่นเด้เนาะ
เทื่อเดียวนี่ เออ บ่แน่เด้อ เทื่อสอง
มันคือว่าติ
เทื่อสามนี่เอาละวะ แนวใดก็แม่นละละ เท่านั้นตัวเนาะ
เออ
ครั้งแรก
ถูกเลขกับเพิ่นอยู่แต่พู้นตั้งแต่ 80 กับ 25
คือกัน คือกัน
80 ไปซื้ออยู่สำโรง
แต่ 80 ลอตเตอรี่ได้สองใบ
25 นะ ถ้ามันออกลอตเตอรี่นะผมได้หลาย ผมเมื่อบ้าน
2552 ตั้งแต่อยู่ที่รถคันนี้
ไล่ตั้งแต่โคราชจนฮอดสกลตับเลย
แล้วถือว่าที่หนึ่งตัวเดียวแล้วกัน
ที่ได้เนาะ เหลือตัวเดียวว่าติ
หลายเทื่อล่ะ ลอตเตอรี่
ดวงใกล้มาแล้วล่ะพ่อ
ทีมงานลง ทางนี้ก็ลุ้น พอลุ้นคือกันครับ
พักก็ไปซื้ออยู่มั้ง ผมลืม
ฝนตกจักมื้อบ่หนึ่ง แต่ว่า
ตกครับ
มามื้อคืนฟ้าเป็นยางเลย
มื้อวานนี่ตก
วานนี่ตก ตกแฮงครับ
อ๋อ
ตกกลางเว็น
มื้อนี้ก็ตกแฮงเด้
ตกกลางเว็นเมื่อวาน
มื้อนี้ก็จักแล้วนะ เบิ่งสิบ่เว้าไว้ใจไว้กันนี่ แต่ปึ๊บปั๊บมันก็มาโลด
บ่ แต่มื้อวานนี่อยู่สนามธูปะเตมีก็ครึ้มจังซี่ล่ะ ค่ำมาก็มีลมแล้วก็หายเลย
สวรรค์พวงมาลัยเพิ่นเนาะ
ครับ บ่ต้องห่วงเพิ่นดอกเดี๋ยวนี้
แต่กันใส่อยู่เดี๋ยว แต่กันใส่เพิ่นไล่ขนาดเนาะ
แล้วก็ถ่ายคลิปอยู่นี่
แล้วถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะ ถ่ายแล้วก็ขึ้นไปนอน
ไก่ยังจริงๆว่า โอ้ย ให้ได้หมื่นดีกว่า ให้ลูกสาวหลานเนี่ย ว่าแต่
เลยสิได้ยังมื้อแลง
ม่วนก็ม่วน
ยังเขาก็เห็นล่ะ คนนอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน
เออ ผมก็เคยเห็นนี่แหละ กันหยุดดอกก็แม่น แม่นอันนี้แหละ
แม่น
ผู้เฒ่าอวยพรให้ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน
แต่ลงรถว่ะ
อีหลีลงรถ
ก้าวลงจากรถปั๊บเนี่ยเงินเด้ให้ก่อนโลดเนาะ
คำโบราณนี่ถืกอุ๋งอิ๋งหมด
จนว่าหาลางเทื่อคนไทยเพิ่นมาเนาะ คนภาคกลางเพิ่นว่า เอ้า เราจะมาหาใครสักคน เราต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอพะนะ เขาเจ้าเว้ากัน เขาเจ้าบ่เคยเห็น
ก็เฮาบ่ได้จ่ายแล้วแต่สิให้ เฮาบ่ได้
บ่ เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นว่า เอาผู้ใดลงมาฮอดคือเดแต่เงินให้นางจังซี่นะ
อ๋อ
เคยได้ยินเว้าอยู่เด้ เอ้า ทำไมเหรอ ต้องลงมาต้องจ้างจับเลยเหรอ ก็เลยว่ามัน เขาเจ้าอธิบายกันอยู่ว่าบ่แม่น มันเป็นความเสน่หาที่
ปามนาจเพิ่นใส่เส้นใส่แขนว่าจัก 4 มื้อจะบ่ลึบเพิ่นว่า
<laughs>
อย่าลึบแล้วก็จักนะ มันโซ่อยู่เมื่อคืนนี้
เออ
ใส่แขนเพิ่น
อุ๋งอิ๋งเซ็นให้ติ
เออ กินเสียให้
แต่อยู่ซุมอยู่นำกันแท้หมู่ผมก็บ่ได้นั่นเด้ บ่ใครได้อันให้นางเซ็นนั่นเซ็นนี่ให้เด้ นี่เพิ่นว่าคนอยู่ใกล้เนาะ
เซ็นอยู่ เห็นผ้าแดงอันนี้
นี่เด้เพิ่นไปปักแล้ว เพิ่นไปปักแล้ว
นั่งปักอยู่รถอยู่เด้ เอ้า เพิ่นเอาแล้วเนาะ
ซักอยู่
ชุดนั้นเด้ ชุดขาวเห็นแล้วบ่ ชุดขาวเก่าเพิ่น
เห็น
เห็นแล้วอยู่เฮือนเพิ่นน่ะ
อยู่เฮือนเพิ่นน่ะ
อยู่เฮือนเพิ่น
แต่ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้ แขนเข่าก็บ่ได้ เพราะเพิ่นอ้วน
ใส่บ่ได้ยาดอก เอาไว้ห้อยไว้ในตู้โชว์
มันเป็นที่ระลึกแล้ว
ที่ระลึก
แต่เอฟซีเพิ่นก็ถามซื้อหลายเด้ ถามประมูลหลาย
สะออนเนาะ
จ้า เพิ่นอยากได้
ก็เห็นมื้อได้มาของละน้อย เป็นหมื่น โอ้ ตายแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
ผ้าห่มเจ้าได้เท่าใดล่ะ
ว่าคันว่าเพิ่นว่าให้กันก็ล้านสองพุ่นแล้ว
เอ้ยเนาะ
แต่ว่าบ่มีผู้ใดเอาดอก
มีไผ
เออ ว่าหยอกกันไปซั่นละ ครับ ขอบคุณครับ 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 ได้กิน
โชคๆ มันๆ
นั่นแหละ โชคๆ มันๆ กินก็อย่าให้บก จกก็อย่าให้หมด สบผักคลังอะเต็มคือเก่า มาทีมงานมากินข้าวปุ้นนำกัน เอาเรามาแบ่งเอาจักนั่น จังมาพี่เด้อ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง